มาแล้วครับ ขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก นะครับ ล่าช้าร้อยกว่านาทีเลยนะครับสำหรับวันนี้ ขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ เก้าแปดหก นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ นัมเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกัน กำลังผ่านที่กั้นทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ GEA สี่ห้าห้าเก้า นะครับ ห้อยบอบหอมาสองสีนะครับ สีละคันนะครับ ห้อยท้ายมานะครับ ขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วน ที่ เก้าแปดหก นะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้าร้อยกว่านาทีเลยทีเดียว กำลังจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ